สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำการต่ออายุหนังสือออนไลน์ผ่าน Web Opac นะครับ เมื่อท่านยืมหนังสือไปแล้ว ไม่สะดวกในการนำมาคืน หรือครบกำหนดส่งแล้ว แต่ต้องการยืมต่อ ให้ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักวิทยบริการ พิมพ์ที่ช่อง ยู อาร์ แอล เอ อาร์ ซี ดอท เอ็น ที ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แล้วก็คลิกที่ไอคอน Web Opac จะแสดงหน้าตาของ Web Opac ขึ้นมาครับ ท่านสามารถเลือกภาษาที่หน้า Web Opac ได้สองภาษาครับ ก็คือภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ อันดับแรกต้องเข้าสู่ระบบก่อนครับ ถ้าเป็นนักศึกษา ชื่อผู้ใช้จะเป็นรหัสนักศึกษา รหัสผ่านจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าเป็นบุคลากรหรืออาจารย์ รหัสผู้ใช้จะเป็นรหัสบัตรประชาชน รหัสผ่านก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เช่นกันครับ ในกรณีที่ท่านติดปัญหาไม่สามารถเข้าระบบได้ ท่านสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ที่เพจ เฟซบุ๊ค สำนักวิทยบริการมหาวิทยาลัยนครพนมเดี๋ยวผมจะติดลิงก์ของเว็บไซต์และก็เพจ เฟซบุ๊ค ไว้ที่ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ เมื่อเข้าระบบได้แล้ว ท่านสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านเองใหม่ได้ โดยเข้าไปที่ชื่อของท่านที่อยู่ด้านบนของระบบ จากนั้นเลือกที่แก้ไขข้อมูลส่วนตัว ตรงแถบรหัสผ่านใหม่จะมีปุ่มเปลี่ยน ให้คลิกที่ปุ่มเปลี่ยนได้เลยครับ ช่องให้กรอกข้อมูล สาม ช่อง ช่องแรกก็จะเป็นรหัสผ่านเดิม ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ในกรณีที่ท่านยังไม่เคยเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ครับ ช่องที่สองและช่องที่สามก็จะเป็นรหัสผ่านใหม่ ต้องใส่ให้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็กดที่ปุ่มบันทึกครับ ต่อไปจะมาเข้าเนื้อหาหลักของวิดีโอนี้นะครับ ก็คือการต่ออายุหนังสือออนไลน์ เปิดไปที่หน้าหลักนะครับ เลือกไปที่รายการยืมและกำหนดส่ง ระบบจะแสดงรายการข้อมูลหนังสือที่เราได้ยืมไปแล้ว ในรายละเอียดก็จะมีวันกำหนดส่ง วิดีโอตรงนี้ผมสาธิตเฉยๆครับ วันส่งผมจะเร็วไปหน่อย ดูระยะเวลาในการยืมหนังสือครับ ถ้าเป็นนักศึกษาจะยืมได้เจ็ดวันนะครับ บุคลากรได้สิบห้าวัน อาจารย์ได้สามสิบวันนะครับ แต่ถ้าเกินกำหนดส่งไปแล้ว ไม่สามารถยืมต่อในระบบได้นะ จะสามารถต่ออายุหนังสือก่อนกำหนดส่งได้หนึ่งวันนะครับ เช่นครบกำหนดวันที่ ยี่สิบสอง จะสามารถต่อได้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสอง ครับ แต่ถ้าเลยกำหนดส่งไปแล้ว หรือยืมต่อในระบบครบสองครั้งแล้ว จะไม่สามารถยืมต่อในระบบได้อีกนะครับ ท่านต้องมาติดต่อที่เคาน์เตอร์ชั้นหนึ่งของสำนักวิทยาบริการครับ หรือท่านไม่สะดวกเดินทางมาก็แจ้งมาที่เพจ เฟซบุ๊ค ของสำนักวิทยาบริการได้ครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ดำเนินการต่ออายุหนังสือให้ท่านนะครับ วิธีการต่ออายุหนังสือครับก็ไม่ยากครับ ก็ติ๊กไปที่ช่องว่างหน้าหนังสือที่ต้องการยืม แล้วก็กดยืมต่อได้เลยครับ ง่ายๆครับ การยืมหนังสือออนไลน์ คลิปนี้ผมก็ขอจบการสาธิตการต่ออายุหนังสือผ่าน Web Opac ของสำนักวิทยาบริการไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม